จริงๆเราอ้าขาเลยขอกลับไปดูภาพที่ให้ดูภาพนี้เราซึ่งเราเรื่องจีนเนี่ยแบบโอ้โหเราทำ research มาเยอะมากเลย จีนเนี่ยขอไล่นิดนึงว่าทำไมจีนถึงบุกแล้วบุกตรงไหนเราเยอะมากนะวันนี้ถ้ากลับมาดูภาพต้นนะหนึ่ง คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับจีนนะหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยทำไมจีนถึงบุกแหลกต้องยอมรับว่าหนึ่งคือเศรษฐกิจจีนไม่ดี นะ มีเรื่องอสังหาริมทรัพย์เศรษฐกิจตกนะ นักธุรกิจจีนก็เลยหนีออกนอกประเทศ จีนการแข่งขันสูงมาก พอมีรายได้ปุ๊บรัฐบาลก็เริ่มเข้ามาเลยฮะเริ่มเข้ามาดูและจัดการแล้วเฮ้ยคุณรวยใช่ไหมรัฐบาลก็เริ่มเข้าไปดูเฮ้ยไม่ได้นโยบายภาครัฐเราต้องรวยเท่าเท่ากัน
อืม
ใช่ไหม นะจีนก็เลยออกมานอก กลับมาดูต่อปุ๊บอ่ะมาเมืองไทยจีนก็เริ่มบอกงั้นเรามาซื้อโรงเรียนไหมเพราะต่อไปคนจีนออกนอกประเทศก็ต้องมาอยากมาเรียนคนไทยตลาดไทยน่าสนใจมากก็มาซื้อโรงเรียน มาซื้อมหาวิทยาลัย ซื้อเกลิกซื้อสแตมฟอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆซื้อมหาลัยชินวัตรด้วยนะแต่เข้าใจว่าโดนซื้อกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็อะไรต่อมาลงทุนพวกอสังหา
อืม
จีนก็มาซื้อที่ดินซื้ออะไรเมื่อก่อนมาอาจจะมาซื้อห้องเช่าแล้วรัฐบาล ก็ยังจะไปเสือก จากเดิมที่เขาซื้อได้30ปีจะไปขยายเขาเป็น75ปีจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ นะ แล้วก็สิ่งที่คืออุตสาหกรรมต่างๆโดนตีเละเทะเหล็กไม่เหลือแล้วเละเทะนะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อมาดูแล้วตันไปฟรีวีซ่าจีนเข้าใจว่าเป็นการท่องเที่ยวแต่ข้างหลังฟรีวีซ่าจีนเกิดอะไรขึ้นพอฟรีวีซ่าจีนปุ๊บ จากเดิมเมื่อก่อนเราไปดูงาน trade show ต่างๆงาน exhibition ต่างๆก็จะเป็นบูธคนไทยมาขายของถูกปะ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ บูธงานต่างๆงาน
อืม
trade show ต่างๆเจอบูธคนจีนมากขึ้นเราไปงานสถาปนิก
อืม
ขายวัสดุก่อสร้างวันนี้เจอบูธคนจีนเพียบคนจีนเดินเต็มไปหมดในงานสถาปนิกคนไทย เขาไปขายวัสดุก่อสร้างเต็มไปหมดเลย แล้วเขาใช้อะไรรู้ไหมฮะเขาก็มาเช่าบูธซื้อเช่าบูธ เสร็จปุ๊บก็เอาพนักงานบินมาออกบูธเพราะอะไร ไม่ต้องเสียวีซ่าไม่ต้องทำวีซ่าไง
อื้อฮือ
มาออกบูธเสร็จปุ๊บอยู่ได้2 อาทิตย์ออกงานจบงานปุ๊บกูบินกลับแล้วกูก็โกยออเดอร์กลับไปที่ประเทศ เป็นไงล่ะนะ ฉะนั้นความโหดตรงนี้มาดูนี่ฮะตรงนี้เลยตรงแดงนะสีแดงๆคือเศรษฐกิจจีนหดตัวการแข่งขันสูงนะแรงผลักดันเขา แต่พอมาดูการสนับสนุนของไทยเราอ้าขารับเขาเลย มาขายของ FTA ไม่ต้องเสียภาษีขาเข้าศุลกากรขาเข้าไม่เสียเสร็จปุ๊บอุ๊ยมาตั้งโรงงานเรามี
อืม
BOI ไม่ต้องเสียภาษี8ปีเรามีพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ EEC ชลบุรีระยองมาตั้งโรงงานเลยไม่ต้องเสียภาษี8ปี เอาเว้ยสินค้านำเข้าก็ไม่ต้องเสียกูมาผลิตปุ๊บกูก็ไม่ต้องจ่ายภาษีท้องรัฐบาลท้องถิ่นเสร็จปุ๊บฟรีวีซ่าคุณมาได้เลย ไม่เรียกว่าอ้าขาไม่เรียกไงแล้วเสร็จปุ๊บมาถึงเอ๊ะมาแล้วจะมีคนมาเอาลูกเอาเมียมาทำไงอ๋อไม่เป็นไรมาซื้อคอนโดได้เลยซื้อบ้านซื้อที่ดินอยู่ได้เลย เอ๊ะแล้วลูกจะเรียนไหนไม่เป็นไรโรงเรียนมหาวิทยาลัยเรามีพร้อมรับคุณหมดแล้ว คุณมาอยู่ได้เลย อยากสั่งอาหารโอ้เรามีแอปอาหารสั่งอาหารจีนได้เลยส่งถึงบ้านโดยที่คนไทยอ่านไม่ออกถูกป่ะ และที่เหลือเกิดอะไรขึ้นมีสมาคมธุรกิจจีน แล้วก็เริ่มตีอุตสาหกรรมแยกเป็นอุปโภคบริโภคเครื่องสำอางร้านอาหาร จิวเวลรี่สถานที่ท่องเที่ยวผลไม้รถยนต์ EV ก็เริ่มมาตีแล้วมาเขมือบ อุตสาหกรรมทีละอุตสาหกรรมในประเทศไทย และไม่พอครับข้างล่างครับเฮ้ยจีนเทาตีอีกเราโดนจีนเทาตีอีกข้างล่างโอ้โห มึงเอ้ย น่ากลัวไหมฉะนั้นวันนี้
โอ้โฮ
ยังไม่เคยมีใครทำภาพใหญ่ขนาดนี้ว่าเฮ้ยเรากำลังโดนจีน
ใช่ๆ
attack ขนาดไหนมีแต่คนพูดว่าเอ้ยจีนมาแล้วนะลงนะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกษตรเฮ้ยเข้ามานะเรื่องคอนโดเฮ้ยแต่ไม่เคยมีใครทำภาพอย่างเงี้ยว่าเขากำลัง ลุกเข้ามาในอุตสาหกรรมไหนบ้างทำไมเขาถึงลุกทำไมเขาถึงมาง่ายจังทำไมมีอะไรมันเอื้อเขาขนาดนี้ ภาพนี้ภาพโดยเห็นได้ชัดเลยว่า ทำไมจีนถึงบุกเข้ามาเยอะฉะนั้นวันนี้มามองถอยกลับมาไกลๆถึงเศรษฐกิจประเทศไทยอยู่บนฟ้าแล้วมองมา โอ้โหในขณะที่ดิจิตอลแม่งต่างชาติอเมริกาก็บุกไปบุกเงินแล้วก็ถูกดูดไปดูดไป
อืม
ในฝั่งเดียวกันจีนมันก็บุกเข้ามา แม่งก็ขายของเอาสินค้าดูดไปทาง Lazada Shopee ก็ดูดเงินคนไทยไป ประเทศไทยก็แห้งเหี่ยว กลายเป็นประเทศที่แบบกูเดินดูดเงินออกไปหมดเลยแล้วไม่ใช่ดูดเงินคนมันดูดคนทุกระดับไง
โอ้โฮ
บางคนอยู่เชียงรายอยู่ในบ้านหมู่บ้านเล็กๆแต่พอมี Shopee Lazada กูก็ซื้อ มันดูดเงินออกจากชุมชนหมดเลยคุณมีเงินรายได้ 15,000 บาท 15,000 บาทแทนที่จะควรเอาไปใช้จับจ่ายให้เงินในชุมชนเอาไปช่วยคุณป้าคุณลุงซื้อน้ำเต้าหู้กันไม่ใช่ มันออกไป นอกหมดเลย เนาะ
โอ้โฮ หนัก
น่ากลัวไหม
หมดโอ้โฮ
นี่เราชี้มาหลายรอบแล้วเรื่องนี้ชี้เรื่องใหม่ที่เรื่องจีนและเรื่องการขาดดุลดิจิตอลเนี่ย
อืม
ขาดดุลดิจิตอลนี่น่ากลัวมากมาก
ครับ อืม
นี่ไม่รวมถึงที่เราพยายามสู้ไปแล้วนะอีกที่เราพูดมาตลอดว่าเอ้ยไอ้ free zone ต่างๆไอ้สินค้าจีน
อา
1,500 บาทเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าข้อดีก็คือ
1,500
ที่ผ่านมาเราก็สู้จนสำเร็จนะจนกระทั่งเราเห็นข่าวแล้วว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็มาประกาศแล้วว่า โอเคไอ้อะไรนะไอ้ 1,500 บาทวันนี้ต้องเสียแล้วนะต้องเสีย VAT แล้วนะ คืออันนี้เป็นความภูมิใจว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นบุคคลธรรมดาเราไม่ใช่นักการเมืองเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้หลายครั้ง เราพยายามเอาตัวเองใส่เข้าไปยัดเข้าไปในสภาสูงเข้าไปคุยในวุฒิสภาสว เราเอาตัวเองดันเข้าไปในสภาล่างคือสภาสส ดันเรื่องนี้เข้าไปดัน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 ไม่รู้กี่ปีแล้วอ่ะอีกก็เห็นอยู่เราพูดเรื่องนี้กี่ปีอ่ะ
อืม
จนกระทั่ง 1,500 บาทมันสำเร็จ แต่มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องช่วยกัน จริงๆเราไม่สนใจใครหรอกใครช่วยไม่ช่วยไม่รู้อ่ะแต่กูทำอ่ะ
อืม
กูทำเองแหละไม่ต้องใครหรอกกูทำเองแหละไม่ต้องกูอยากเห็นอ่ะไม่อยากให้ประเทศชาติ
อืม
มันชิบหายไปมากกว่านี้แค่นั้นแหละ
อืม
รัฐบาลเอื้อจีนมาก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  ในขณะที่เราเพิ่งแชร์ไปเมื่อเช้าก็คือในขณะที่อินโดนีเซียรัฐบาลเขา ออกกฎหมายมาป้องกันกันนู่นกันนี่
โอ้
และที่ยังไม่พอถ้าเกิดไปดูต่อแบบโอ้โหพวกยังไม่จบนี่ให้ดูแพลตฟอร์มแล้วกัน แพลตฟอร์มดูรัฐบาลดูนะแพลตฟอร์มแม่งขึ้นราคาแบบไม่มีใครยั้งเลย Lazada Shopee ขึ้นแล้วขึ้นวันเดียวกัน
อืม
Lazada ขึ้นราคา Shopee ขึ้นราคา
อื้อฮือ
ชื่อไม่มีใครห้ามเขาเลยอ่ะ กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในห้ามไหม เรียกมาคุยก็ไม่ขึ้นนะ แต่ความที่ตลกสุดคือมันมีหน่วยงานหนึ่งไง หน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกรมอะไรวะ กรมคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า เราเลยทำหนังสือไป บอกว่าเฮ้ย คุณปล่อยให้ Lazada Shopee รวมหัวกันหัวขึ้นราคาได้ยังไง แต่ตอนนี้แม่งทั้งประเทศมันมีอยู่2 Marketplace มันไม่มีที่อื่นแล้วคนอื่นผมยังโดนฆ่าทิ้งคุณปล่อยเอาหัวขึ้นราคาได้ยังไง นะเราทำหนังสือไปหาเขาวันที่24มีนาคม ปี66ปีที่แล้ว24มีนาคมนะ เขาตอบกลับมาวันที่15มีนาคมปี67
อื้อฮือ
1 ปีเว้ยอีก
โอ้เกือบ1 ปี <chuckles>
1ปีแล้วเว้ย และตอบกลับมาว่าคณะกรรมการตรวจสอบดูแล้วนะครับเราพบว่าทั้งสองผู้ร้องนะครับทั้ง Shopee Lazada เนี่ย เขาก็ไม่ได้หัวกันนะครับเขาขึ้นราคาอย่างถูกต้องบอกฮะ มันขึ้นราคาวันเดียวกันและไม่มีใครไปห้ามแล้วมันขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีใครไปชะลอหรืออะไรกันเลยเหรอนี่คือความน่าเจ็บปวดที่สุดคือของภาครัฐเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีแนวทางเมื่อไปเปรียบเทียบกับอินโดนีเซียเนี่ยโอ้เขาอินโดนีเซียเขายังแบบป้องกันเขายังกันอะไรเต็มที่เลยไทยแม่งเราไม่ป้องกันเลยอ่ะ
อืมอินโดเขาทำยังไงนะครับพี่ป้อม
โอ้อินโดนีเซียนะเดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บหนึ่งอินโดนีเซียนี่ออกกฎหมายมา ของเมื่อเช้าเนี่ยห้ามแล้วอ่ะอินโดนีเซียห้ามเยอะเลยอ่ะว่า สินค้านู้นสินค้านี้ขึ้นภาษีครับขึ้นภาษี 200%
อื้อฮือ
เดี๋ยวดูนี่ นี่ไงไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันนี่กรุงเทพธุรกิจมาลงเมื่อเช้า
อืม
อินโดนีเซียจ่อขึ้นภาษี 100-200% สกัดสินค้าเครื่องแต่งกายเซรามิกซึ่งแน่นอนคือจีนล้วนๆเลย แล้วก็ไม่กูก็ไม่สน FTA แล้วบอกได้เลยว่าสิงคโปร์อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีการปกป้องธุรกิจท้องถิ่นดีเหี้ยๆแต่ขณะที่ไทย
อืม
<laughs> อาขา
เออ
น่ากลัวไหม
โอ้โฮคุยเหมือนตลกสนุกนะครับแต่ว่าแหมมันเป็นความจริงที่เจ็บปวดมาก
ตลกร้ายนะ ตลกร้ายนะในขณะที่ชาวบ้านเขานั่นได้แต่ทำไมเราทำไม่ได้วะ
อื้อฮือ
นะ
เออ โอ้
ไม่รู้อ่ะผมว่าเนี้ย
หนัก
เราท่านผู้ฟังหรือท่านที่ผู้ชมที่ดูอยู่พวกเราอย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เรากำลังถูกเป็น sandwich approach ก็คือถูกตีทั้งบน บนคือจีนบุกมาแบบของจับต้องได้เป็น physical บุกเข้ามาในไทยแบบกูเป็นนักรบบุกเข้ามาแล้ววันนี้จีนที่เข้ามาเนี่ย เพื่อนผมบอกว่าเขาไม่ได้มาวันนี้ที่เขาเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันเป็นแค่ทัพหน้า
อื้อฮือ
ทัพหลวงยังไม่มา ทัพหลวงคือตัวจริงมันยังมาอีกเยอะมันยังมีอีกเยอะที่มันกำลังจะออกมานะ
โอ้
สองครับ
โอ้โฮ
การโดนบุกดิจิตอลจากแพลตฟอร์มต่างชาติ อีกเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเราโดนตีคู่ขนาดแล้วเราถูกดูดเงินออกไปแล้วแม่งการเมืองแม่งก็พูดไม่เพราะนะการเมืองก็เหี้ยมาก แทนที่จะเอาเวลาเนี่ย 100% เนี่ยไปโฟกัสกับการแก้ปัญหาประเทศ สุดท้ายก็ต้องไปนู่นเนี่ยเดี๋ยวบ้านป่ามาตีจันทร์ส่องหล้ามาบ้านสีน้ำเงินจะเอาเวลาที่ไหนไปบริหารประเทศ ถูกป่ะหัวมันอยู่แค่เนี่ยเวลามี24ชั่วโมงอ่ะแม่งก็ต้องแบ่งเวลาไปสู้กับนู่นการเมืองสู้กับการเมืองการเมืองแม่งก็ไม่นิ่งอ่ะ ใช่ไหม
อืม
โอ้โหดูแล้วแม่งจริงๆถามว่าประเทศไทยการเมืองนิ่งสักอย่างนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว